สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนมาดูมาชมการทำนาอินทรีย์แบบปราณีต แรกเริ่มต้นฤดูการทำนาปี หรือนาน้ำฝนกันเลยครับ ที่ทุกๆคนกำลังเห็นอยู่นี้ นี่คือการตกกล้าวางรวงในแปลงเพาะกล้า ขั้นตอนที่เราจะทำก็คือปั้นคันปั้นร่องแปลง ยกร่องให้ได้ประมาณ 1 เมตร และระยะห่างระหว่างร่อง 50 เซนติเมตร รวงที่เราใช้เราได้จากการตัดคัดเลือกในแปลง เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว เพื่อนๆจะสังเกตเห็นถังนั่นใช่ไหม ใช่แล้วเราออกแบบกันเอง เพื่อจะกลิ้งลงไปในแปลงที่ยกร่องเตรียมไว้ ก็จะเกิดรอยจากไม้รอบถัง แล้วเราก็จะวางรวงข้าวไปตามรอยนั่นเลย เราจะแบ่งทีมย่อยๆกันนะ ชุดแรกหน้าปาดแปลงให้เรียบ ชุดที่ 2 กลิ้งถังวางรวง และชุดที่ 3 คลี่เมล็ดไม่ให้ทับซ้อนกัน เพราะเวลาข้าวงอกจะได้เป็นระเบียบสวยงาม มาถึงขั้นตอนสุดท้าย เราจะใช้ตาข่ายถี่ๆสีฟ้าๆคลุมไว้เพื่อป้องกันนก หลังจากคลุมได้ 5-7 วัน ข้าวงอกดีแล้ว เราก็จะเอาตาข่ายออก และนี่คือกล้าอายุ 15-20 วัน แปลงกล้าเราก็จะสวยงามแบบนี้เลย หลังจากนั้นพอกล้าเราได้อายุดีแล้วก็จะมาทำการถอนกล้า เห็นมัดเล็กๆอย่างเงี้ยเรามีคำตอบนะ เพราะเราทำนาอินทรีย์ปราณีต กล้าเราสวยใช้ได้เลยปีนี้ การที่เราตกกล้าวางรวงแบบเนี้ยเราก็จะรู้เลยว่าเราถอนมาจากแปลงไหนแถวไหนใช้รวงข้าวเบอร์อะไร เนี่ยคือขั้นตอนการทำแบบปราณีต เราสืบประวัติย้อนหลังได้หมดเลย เพื่อนๆคงจะสงสัยแล้วว่าเราจะทำการดำแบบไหน แต่เราขอให้เพื่อนๆได้ชมกล้างามๆของเราก่อน เราภูมิใจเสนอมากเลย เรามาดูขั้นตอนการถอนกล้าของชาวนามืออาชีพของเรากัน ที่นี่เป็นดินทุ่งกุลานะ มีความซับซ้อนมาก ก็ทำนาค่อนข้างจะลำบากเลย แต่ก็ไม่ลำบากเกินที่เราจะทำนะ คนที่ถอนกล้าอยู่เนี่ย แกชื่อป้าปราณี แกมาทำกับเราได้หลายปีแล้ว skill แกนี่สุดๆเลย เราก็จะนำกล้ามาตัดใบก่อนนะ ก่อนที่เราจะลงไปดำ มามามา มาทุกๆคน เราจะพาทุกๆคนมาดูการดำแบบขึงลวด การดำนาแบบปราณีต การดำนาแบบต้นเดียว การดำนาแบบเป็นแถว นี่เราให้ดูช้าๆชัดๆกันไปเลย ดินที่เนี่ยมันแก่นสุดๆเลยนะ ถ้าน้ำอย่างเงี้ยเรารับรองบอกได้เลยว่าข้างล่างนะเสียวเล็บแน่ เดี๋ยว EP ต่อไปอะนะ เราจะพาเพื่อนๆมาดูการตีผัง ว่าเราจะดำนาแบบไหนให้ได้เป็นสัดส่วนเป็นระเบียบแบบไหนนะ ฝากเพื่อนๆติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ EP นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน หากทุกๆคนหรือเพื่อนๆคนไหนสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ถามไถ่กันได้นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาทำให้กระจ่างชัดเจน ดูกันไปเลยครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตาม ฝากแชร์ด้วยนะ เลิฟเลิฟ